Story แบบโดยสังเขปนะคะว่ารู้จักกันได้ยังไงพบเจอกันอย่างไรจึงทำให้มีวันนี้อ่ะคุณฟานตอบเลยค่ะ
ก็ผมผมจำวันได้นะวันที่เจอกันครั้งแรก ผมผมผมเจอวันที่สี่สิงหาคม ปีห้าแปด
โอ้
เพราะว่าตอนนั้นผมผมจำได้ผมลง story ว่าหมวกกันน็อกผมหาย
ค่ะ
ก็เลยจำวันนี้ได้เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เพื่อนผมชวนไปร้านฟรีคันทรีครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมตามไปทีหลังเพื่อนผมไปก่อน
อ่า
ทีนี้พอผมไปถึงอ่ะเพื่อนผมมันไปนั่งอยู่กับโต๊ะน้องเขาอ่ะ
อืม
น้องเขามากับเพื่อน
ค่ะ
ครับทีนี้มันก็เลยเรียกไปนั่งด้วย ผมก็เลยไปนั่งแล้วก็ได้ถามนิดหน่อยว่าเออเป็นเป็นยังไงอะไรยังไงครับก็ ถามว่าเรียนจบจากที่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ก็เลยแต่ตอนนั้นไม่ได้ขอ contact อะไรครับ
อือหือ
ก็จำได้ว่าวันนั้นน้องเขารถล้ม
อ๋อเหรอคะ
ครับรถล้ม รถล้มด้วย ก็เลย ก็เลยไม่ตอนนั้นก็ไม่ได้ขอ contact อะไรก็ย้ายกลับมานั่งโต๊ะตัวเอง ครับ
คนหนึ่งหมวกกันน็อกหายคนหนึ่งรถล้ม
แต่ทีนี้ก็ ทีนี้ก็ก็ก็ไปเจอไปเจออีกอีกครั้งนะครับที่สวนสุขภาพ
ค่ะ
สวนสุขภาพที่ที่สุรินทร์นะครับเขาเรียกสวนใหม่
ค่ะ
ครับนั่นแหละครับก็ไปเจอพอพอไปเจอก็เลยชวนชวนไปกินน้ำต่อร้านที่เขาขาย ขายที่ที่สวนสาธารณะ ครับ ก็เลยได้คุยกันแลก contact แล้วก็นัดกันมาออกกำลังกาย
โอ้ สาว
แต่แต่ว่าไม่ไม่ได้ไปด้วยกันนะครับ
ฮะ
แยกกันไปตลอด
อ๋อแต่นัดกันมาออกกำลังกาย
ครับ
ทำไมถึงไปนัดเขาอ่ะ นัดคนอื่นมีเยอะแยะไม่นัดทำไมนัดน้องเขาอ่ะ
น้องเขาดูเหมือนแบบ เป็นคนแบบว่าเหมือนทรงนักกีฬา แต่แต่ ที่ถ้าถ้าถามครูที่โรงเรียนเขาก็คงคิดเหมือนเหมือนผมใช่ไหม ชุดพละทุกวัน
เป็นสาวห้าวหรือเปล่ามันแค่เป็นสาวห้าว
ครับนั่นแหละครับก็เลย ก็เลยไปด้วยกันบ่อยๆทีนี้ก็ ไปกับกลุ่มเพื่อนด้วย
ค่ะ
กลุ่มเพื่อนน้องเขากลุ่มเพื่อนผม
อืม แล้วยังไงคะ
ทีนี้ให้เจ้าสาวพูดต่อ
อ๋อโอเคเจ้าสาว ค่ะ เจอกันวันแรกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่เจอกันวันแรกเลยที่ยังไม่ได้ขอ contact กันเจอพี่เขาแบบมานั่งโต๊ะเดียวกันกับเราอะเรามองเขาเป็นยังไงคะตอนนั้นเลย
ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรเลย
เพราะว่า รู้จักกันไปประมาณหนึ่งปีค่ะถึงคบกัน ก็คือนับถือกันเป็นพี่น้อง
อืม อื
อยู่ในสถานะพี่น้องค่ะพี่น้องจริงๆไม่ได้คุยกันอะไรเลยแล้วก็รู้จัก กันไปเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าเขา อ่า ยังไงอะหนูก็ไม่รู้ว่ามันตอนไหน หนูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน แต่หลังจากที่เรารู้จักกันประมาณหนึ่งปีไปแล้วค่ะเราก็เพิ่งมาคบกัน
อืมใครเป็นคนขอใครคะคบกันเนี่ยใครเป็นคนขอ
หนูนี่แหละค่ะ
ถ้าบอกแล้วว่าเขาแมนจริงๆค่ะ <laughs> ผู้หญิงที่ใส่ชุดพละจะแมนๆหน่อยนะคะอ่าเป็นไงคะเอาพอน้องเขาขอคบแล้วเป็นยังไงอ่ะประทับใจเอาเริ่มประทับใจเลยดีกว่า
อ๋อผมผมเห็นลางตั้งแต่วันเกิดเขาแล้ว
เออเป็นลางเลยนะ
เขาลงรูปเค้กที่ผมเอาให้ ว่าโสดปีที่ยี่สิบเอ็ด แต่ไม่รู้จะโสดต่อไปอีกหรือเปล่า แล้วแล้วหลังจากนั้นมาสี่วันเขาก็ขอผมคบ
มีอะไรจะแก้ตัวไหมคะน้องหมิว มีอะไรจะตอบโต้ไหมน้องหมิวมีอะไรจะตอบโต้ไหมเออ แล้วแล้วแล้วขอเขาคบแล้วเป็นไงยากไหม เออยากไหมง่ายไหมผู้ชายคนนี้เนี่ยยากหรือง่าย
ง่ายมาก
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างอะต่อค่ะต่อค่ะอยากรู้
เขาก็ตกตกลงเลยค่ะ
เขาต้องตกลงทันทีเลย โอ้โห อ่ะแล้วประทับใจอะไรในกันและกันคะเอาน้องหมิวตอบก่อนประทับใจอะไรในตัวพี่ฟานคะ
อ่าพี่ฟานนะคะ หลังจากที่เรารู้จักกันแล้วพี่ฟานนะคะจะเป็นคนใจเย็นใจเย็นมากๆเลยค่ะ
จริงไหมคะคุณแม่
ก็คือ แทบจะไม่เคยทะเลาะกันเลยถ้าทะเลาะกันก็คือหนูคุยอยู่คนเดียว พูดอยู่คนเดียวพูดอะไรไปก็คือนิ่งก็คือเฉย ก็เลยคบกันได้ยาวจนแต่งงานกันนะคะ
เอ๊
ขอบคุณค่ะ
นี่คือความใจดีค่ะของเจ้าบ่าวอ่ะเจ้าบ่าวค่ะน้องหมิวมีข้อที่เราประทับใจอะไรบ้างที่ทำให้
ก็อันดับแรกผมมองว่าน้องเขาแบบเป็นคนแบบรักครอบครัวครับผมก็เลยว่าถ้าเกิดแบบว่าคบกับเขาแล้วได้เป็นครอบครัวเขาแล้วก็เขาก็คงจะรักรักเราเหมือนที่เขารักครอบครัว
อื
เพราะว่าตอนสมัยที่คบกันใหม่ๆก็เจอกันแค่สี่วัน
อือหือ ยังไงคะ
เจอกันแค่สี่วันเพราะว่าอีกสามวันที่เหลือเขากลับบ้าน
อ๋อรักครอบครัวต้องกลับบ้านตลอดใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ อยากจะพูดถึงกันและกันยังไงบ้างวันนี้เนื่องในโอกาสวันแต่งงานของเราอยากจะให้เปิดใจนะคะต่อหน้าแขกเลย
ก็ถ้าถ้าเปิดใจก็คือ คือน้องเขาก็แบบเป็นคนแบบว่า ชอบแบบว่าไป ไปเที่ยวไปสังสรรค์อะไรอย่างนี้อยู่ครับแต่ทีนี้ การชวนเพื่อนการรวมเพื่อนอะไรมันอาจจะยากแต่ผมก็เป็นเพื่อนคนสุดท้ายให้เขาได้ เวลาไปถ้าจะไปสี่คนก็หมิวฟานหมิวฟาน ถ้าไปหกคนก็หมิวฟานหมิวฟานหมิวฟาน ก็ ประมาณนั้นครับ
ปรึกษาที่ที่นับแบบนี้ปรึกษาครูคณิตศาสตร์หรือยังคะ
แล้วแล้ว ผมผมไม่เคย ผมไม่เคยกินหมูกระทะเลยนะถามเพื่อนผมดูผมอยู่สุรินทร์ผมไม่เคยกินเก็บไว้กินกับแฟน
เป็นไงคะ โอ้ ขอโหดังๆอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ มาขนาดนี้แล้วเราทุ่มเทอะไรเพื่อเขาบ้างคะเราทุ่มเทอะไรเพื่อเขาบ้างอย่างน้อยเขาก็เว้นมื้อหมูกระทะไว้สำหรับเราแล้วนะคะเราอยากจะทุ่มเทอะไรเพื่อเขาบ้างคะต่อจากนี้ไปค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ ก็ ก็เนี่ยค่ะก็เป็นคน แบบเนี้ยค่ะตามใจหนูทุกอย่างเลยอยากกินอะไรก็พาไปอยากไปไหนก็พาไปไม่เคยขัดใจ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ถ้าเกิดไปก็ไปกินหมูกระทะกันต่อนะ
โอเคขออนุญาตให้คำมั่นสัญญากันหน่อยนะคะต่อหน้าญาติพี่น้องของเราในวันนี้นะคะอ่าเรามีแผนอะไรกันนะคะและอยากจะไปถึงตรงไหนของชีวิตนะคะลองบอกทุกท่านดูแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาต่อกันค่ะ เชิญค่ะ
ก็ก็แผนผมก็จะช่วยเหลือกัน ในทุกๆเรื่องไปนะครับแล้วทีนี้ก็ จะแบบว่า ไปไหนก็ก็จะดูแลกันแล้วก็ แบบที่ผมบอกผมก็จะเป็นเพื่อนคนสุดท้ายให้เขาไปตลอด
อืมเอาเสียงปรบมือหน่อยค่ะ น่ารักคำว่าเพื่อนคนสุดท้ายรู้สึกจะเออเป็นคำสำคัญเนาะเราไม่ค่อยเห็นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวพูดแบบนี้กันนะคะคือเป็นเพื่อนที่ เออยังไงเธอก็มีฉันเออยังไงเธอก็มีฉันเป็นเพื่อนที่รักกันและเป็นคนสุดท้ายหันมาเมื่อไหร่ก็คือฉันอยู่ตรงนี้เสมออ่ะ เจ้าสาวค่ะพูดอะไรซึ้งๆกับเจ้าบ่าวให้คำมั่นสัญญาหน่อยค่ะ
ก็ ก็จะรักและดูแลกันนะคะดูแลทั้งครอบครัวฝ่ายเจ้าบ่าวและครอบครัวฝ่ายเจ้าสาวนะคะวันนี้ก็ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็จะ รักและดูแลครอบครัวของเราดูแลครอบครัวของเรา มีปัญหาอะไรก็พูดคุยกัน ค่ะเราก็จะดูแลกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
อ้าวน่ารักที่สุดเลยนะจะเป็นเพื่อนคนสุดท้ายและจะดูแลกันและกันตลอดไปค่ะเอาล่ะ เพื่อเริ่มต้นเป็นสัญลักษณ์ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะชีวิตครอบครัวทั้งสองท่านนะคะก็จะได้นะคะจุดเทียนมงคลนะคะเริ่มที่จุดเทียนก่อนได้เลยนะคะ สักครู่นะคะ สำหรับเมื่อเช้านี้นะคะเจ้าบ่าวและเจ้าสาวของเราก็ได้ จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในงาน